เดินไม่ดีนี่หัวแตกเอาง่ายๆเลยนะทุกคนนี่ น้ำแข็งแล้วครับ นี่เป็นเวลาบ่าย 3แล้วน้ำแข็งก็ไม่ละลายเลยครับ ลานสเก็ตดีๆนี่เอง เกือบจะแข็งแบบ ทั้งแผ่นเลยนะมีตรงนี้อาจจะเป็นน้ำใต้ล่างหน่อย เนี่ย ตรงนี้เริ่มเป็นวุ้นแล้วครับ ฟองมันละลายมันเป็นน้ำแข็งเมื่อคืนนี้ เดินไม่ดีลื่นนะนี่ เงาวับเลยอ่ะ คิดว่าเป็นน้ำอ่ะ นี่ น้ำแข็งครับช่วงนี้อากาศเย็นแล้วครับ แต่ก็ยังใส่เสื้อชิวๆนะเพราะในรถร้อน เดี๋ยวลงงานนี้เสร็จก็กลับไปเอาอีกเที่ยวครับผม ไปกลับนะ ไม่ต้องล้างแท้ง ดีหน้าหนาวเกลียดมากเลยการล้างแท้ง ประหยัดตังค์ด้วยครับประหยัดเวลาด้วย อันนี้เป็นแป้งซาโมลีน่านะเอามาทำเส้นพาสต้า ไซโลอยู่ข้างในที่เดิม เสียงจะหมดละเสียงจะหมดละ เวลาหมดแล้วเสียงเป็นแบบนี้ โอ้ ของไหลมาทับแล้วครับอันนี้มีของแล้ว วันนี้คิดว่าจะยิงกลับไปไม่ถึงลูกค้าหรอกที่รับของอาจจะ ไปนอนใกล้ๆครับพรุ่งนี้เช้าเข้าไปรับแล้วก็เอากลับมาที่นี่ใหม่นะ อาทิตย์นี้วิ่งถ้าได้งานแบบนี้สัก3งานก็โอเคแล้วครับ ช่วงหลังมาเข้าบ้านบ่อยนะ วิ่งอาทิตย์ละ 2-3 งาน 2-3 งาน มันก็พออยู่ได้ครับแต่ว่าไม่ชินกับตัวเลขเฉยๆ ขี้หมูขี้หมาเหลือเที่ยวละ 2,000 เข้ากระเป๋าโอเคแล้ว วิ่งสัก3เที่ยวอาทิตย์หนึ่ง วิ่งกระปิบกระปอยแถวนี้ครับโอมาฮ่าลงมาเซนหลุยเซนหลุยโอมาฮ่า เปิดก่อนลมจะหมด ไม่งั้นต้องมาเบลลมใหม่ ทางนี้เก่านะแต่ว่าลงของดีมากเลย